เราอยู่ที่ บางเราอยู่ที่บางปูที่เที่ยวก็คือ อยู่บางนก ไม่ใช่ เราอยู่ที่อันนี้เราอยู่ที่ เราอยู่ที่กันอันนี้ เราอยู่ในนก แล้วบางบางปูมันมันลมเย็นเพราะนกชอบธรรมชาติครับ
อืม นู่นเห็นไหมนกมาอย่างเยอะเลย
อันนี้สายพันธุ์นกกระจกเลย
อืม
นกเทพเลยอ่ะ
น้องเกิ้ลจะกล้าจับไหม
ไม่ชอบ ไม่กล้าจับแม่แม่ครับถ้าจะเอาไว้ตรงแขนให้มันทำแบบนี้ได้ไหม
ได้
แล้วทำอะไรอ่ะ
น้องเกิร์ดก็เอากลวยไอติมน้องเกิร์ดอะเหลือไว้วางไว้ตรงแขนให้มันจิกเอา เพราะจิกเนื้อเกิร์ดไปด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้ไปทางเนื้อนะ
เอาป๊าป๊าเดินชิวเนาะลูกหายเนาะ เดินชิวมากเหมือนมาคนเดียว เออ ยังไม่ชินยังไม่เข็ดใช่ไหมหาย
แม่ แม่ แม่คะไม่ได้มาแต่เนื้อนะแผลก็มาด้วยแบบฉีกไปทั้งตัว
อืม
ทำไมเขาต้องเอามาติดตัวแบบเนี้ยเขาทำยังไงถ้าติดเข้าไป
ก็ให้นกมาจับไง เอาอาหารวางแล้วนกมันก็จะมา กิน
แล้วมันจิกแรงไหม
ลองสิจะได้รู้
ไม่เตะ
อืม
นกชอบเล่นน้ำมันจะเหมือนเป็ดอ่ะ
ไป
นี่คือบรรยากาศที่บาง ไปไหนนั่นแหละแม่
เขาจะบินวนเห็นไหม จะบินวนไปวน
โอ้โห แม่ครับมันจะบินเหมือนเวลาว่ายน้ำมันก็จะเหมือนเป็ดใช่ไหม
นั่นไงข้างล่างดูสิ อ่าอยู่ข้างล่าง
มันว่ายน้ำเลย
นั่นไง
น้ำลึกก็เนี่ยแม่ แม่
ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกแต่มันเป็นเลนเป็นโคลนเนี่ยเพราะว่าเป็นป่าชายเลน
มันเดินเลย
แถวนี้ ไม่ลูกเขาว่ายได้
มันจะเป็นโคลนนั่นแหละแม่ทะเล
เออมันเป็นนึกว่ามันตื้นเป็นป่าชายเลนไง เป็นโคลน
ไม่ลงลงไป
น่าจะเดินไม่ได้บิไม่ได้ว่ายเขาเดิน เห็นไหม
ว่ายว่ายว่าย
อันนี้ว่ายเหรอ
เออลงคนละสี่หักแล้ว จะลงจอ
ยืนยังสวย ไม่ดูดิคนดูเขาบินไปพร้อมกันหมดเลยนะเดี๋ยวฝั่งนี้ไปมันก็จะไปแถบ มันจะจิกมือ
อยู่หัวจื้อจื้อ
หอย
อยากกินอยากให้อาหาร
เอามา
แม่วางไว้บนมือแม่นะ
เฮ้ยมันจะจิกมือเปล่า
พ่อพ่อทำให้ดูหน่อย
อ่าไปแล้ววันนี้ทำให้ดูวันนี้
วางไว้บนมือแม่กล้าเปล่าวางไว้บนมือ
ไม่ เอาป้าโยนเดี๋ยวแม่ถ่าย เห็นไหมเขาสามารถจิกเอาได้โยนขึ้นไปเลย โยนมาเลยค่ะตัวเอง
ดูนะดูนะดู เออนี่
ทางโน้นทางโน้น สูงสูงไม่เห็น เอาไปแล้วเห็นไหมเขาโฉบเอาเลยอ่ะ
ได้วางไว้บนมือแล้วจะหยิบ
เขาจะจิกมือโยนขึ้นไปสูงสูงอย่าปาอย่างนั้นน้องเกิร์ดโยนขึ้นท้องฟ้าน่ะ เดี๋ยวเขาจะบินโฉบเอา
เอามา พ่อนี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
กลัว
น้องเกิร์ดสิน้องเกิร์ดเอาวางมือสิ <laughs> โยนใส่ใครนั่น โยนใส่พี่ไก่เหรอ <laughs>
วางไว้หัวก็แล้วมันมากินเอามากินบนหัวก็นะ
เขา ทำร้ายน้อง
พ่อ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 เดี๋ยวจะเอามันใส่หมวกแล้วพ่อมัน
เขากลัวแน่เลย
เย็นแล้ว
กระดูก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 
มาแล้วเอาวางตรงนี้เร็ว เอามาวางตรงนี้ไกด์เดี๋ยวเขาบินมา นี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะให้เขาบินมากินที่มือเรานะ ว้ายอันนี้โดนมือ เอา
นี่นะเขาขอไปซื้อกา
เดี๋ยวรอเขามาเอานะ มาแล้วเห็นไหมไปแล้ว
ใช้เสียว
อ้าวเอามาอีกแล้ว
น้ำเลย
เอามาอีกสิเอาอาหารมาอีกสิ
กลัว
ไม่ต้องกลัว
นี่ชอบเลย โอ้พ่อดูพ่อทำบ้างดิพ่อ
เขาสโลอยู่
พ่ออ่อน
มาแล้วยัง กูเกิลดูนะ เดี๋ยวเขาจะมาเอานะเกิลมาแล้วมาแล้วอ้ามาแล้ว
แล้วหนูเขาจะ ไป
ไม่
เฮ้ยอย่า
จ้า
ต้องกลัว
มาจับมือ
เขาไม่จิกเกิร์ดเอาไว้แค่ปลายมือเกิร์ดพอเกิร์ดขยับเข้ามา
ขึ้นสูงขึ้นสูงอีก
โอ้
ชูมือสูงสูง
ดูสูงสูง
ชูมือสูง
เขาจะเอาให้ไป
พ่อเดี๋ยวเอาเอง
ชูมือสูงสูงสิ
ไม่จิกเอง
ไม่จิก ชูไว้อย่างนี้ให้อยู่แค่ปลายนิ้วมือชี้ขึ้นไป เร็วๆ <laughs> ไม่ต้องกลัว
พี่ครับให้ไปนิ้วมือตรงไหนอ่ะ
นั่นเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละน้องก็โชว์ขึ้นไว้สูงสูง อ่านั่นแหละอยู่นิ่งๆ
พี่กายเหรอ
ห้ามดึงหนีเขานะ ห้ามดึงหนีนะเดี๋ยวเขาจะเลยมาหาเกิดมาแล้วใจเย็นมาแล้ว เกิดสู้ๆนะมาแล้วเกิด <laughs> อะไรเนี่ยมามานี่มา เห็นไหมกลัวอะไรล่ะ น่ะเขาไม่โดนมือ เขาไม่เอาเขาจะชโลเบาๆมา เขาจะค่อยๆบินลงมาแล้วเขาก็เอาไป สวยมากเลย เขาก็กลัวเกิร์ดเหมือนกันไม่ใช่แต่เกิร์ดกลัวเขา เห็นไหมบ้านนี้อากาศเย็นกำลังดีนะคะแดดไม่มีตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็น
พี่กาย น้อง
กำลังมาเยอะเลยช่วงนี้
โอ้นี่ไง
บรรยากาศ
นะคะ
ลมเบา ดูบางตัวเขาก็ไม่กล้าลง
กับแม่
<laughs> มาแล้วเห็นไหม เขาไม่กล้าลงเห็นไหมบางตัวเขาก็ไม่กล้าเขาบินผ่านนะ ไม่ทันไม่ทัน <laughs> ไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห เจ็บมากดูแต่ละตัว
เฉียดหน้าเลยเหรอ อ่ะถึงไหมถึงไหม อ๋อ โอ้ยบางทีก็โดนมือ <laughs> ไม่แต่เขาสโลว์ดูเวลาเขาลงเขาจะค่อยๆลงมาจิกเขาจะไม่จิกแรงเห็นไหมโอ๊ย โดนมือเรานิดนึงไม่เป็นไร
แม่ครับแม่ถ้าเกิดจะเจ็บแม่ถ้าเกิดโดนอ่ะ
เจ็บนิดนึงแค่มันสะกิดเห็นไหม เนี่ยมันโดนมือแม่นิดนึง แต่ไม่เป็นไร
แม่เกิดอยากไปชอบสายพันธุ์
เอ้ยร่วง เห็นไหม เขาค่อยๆลงน้องเกิร์ดไม่ต้องกลัวเกิร์ดเอาไหม เกิร์ด เขาค่อยๆลง Google ดูนะ Google ดูนะ
นะครับขอหน่อย
เขาก็อยากลงนะแต่บางทีเขาก็เห็นคนเยอะแล้วเขาก็กลัว
กัดไหมเนี่ยแม่
<laughs>
กัดไหมแม่
ไม่กะโดนก็ไม่เจ็บน้องเกิร์ดไม่ต้องยึกยัก
แม่ครับอยากไปสายพันธุ์นั้นน่ะ
น้องเกิร์ดเวลาน้องเกิร์ดนั่นหลับตาไว้ถ้ากลัว หลับตาไว้แล้วก็วางไว้อะ นั่นแหละ หลับตาไว้ไม่ต้องมอง หลับตาไว้ <laughs> กลัว น้องเกิร์ดกล้าไหม กล้าป่ะคนเนี้ย
จับไหม
นะนะแม่ทำให้ดูนะ
ดูแม่นะดูแม่ นู่นดูแม่ทำอะไรนะ เดี๋ยวนกจะมาบินมาจิก
พ่อตัว
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้เสียว โอ้โห
เขาก็จะบินวนมาวนนะคะวนเพื่อหากินอาหาร
ตัวไหนเหนื่อยก็ไปนั่ง
พอเขาได้อาหารเขาก็วนกลับมารอบใหม่เพราะว่าเขาจะไม่หยุดลงเหมือนเขากลัวคน น่าจะกลัวแหละเขาเลยไม่เขาไม่ค่อยชินเขาเลยไม่ลง แต่ถ้าเราเอาอาหารเขาโฉบไปเขาจะโฉบเสร็จเขาจะวนมา
แม่ครับอยากไปฝั่งนู้นนะครับแม่
บินบินอ้อมอ้อมมาค่ะ เขาจะบินวนอ้อมมาเรื่อยๆ บรรยากาศดีมากเลยเนาะวันนี้เนาะ
กว่าจะได้มา
<laughs> กว่าจะได้มาวันนี้ มาวันไหนก็ค่ำไม่ทันเห็นนกนะ วันนี้เลยออกจากบ้านดีนะบ้านเราอยู่ใกล้ เลยมาถึง ก่อนนกกลับรัง ถ้ามาค่ำนะคะ ประมาณหกโมงอย่างเงี้ย มันก็จะมืดแล้วเพราะมันเป็นฤดูหนาวช่วงนี้ ก็จะไม่ทันเห็นนะคะ เพราะถ้ามันเริ่มมืดแล้วนกเขาก็จะกลับรัง ถ้าใครอยากจะเห็นจะก็มาช่วงเช้าช่วงเช้าตรู่นะคะ
โอ้เสียว
หรือว่าช่วงเย็นก็ได้ เช้าตรู่ก็มีมาวิ่งออกกำลังกายบรรยากาศดีมากเลย
ตัวนี้ยังไม่หิวเลย โอ้ แม่ทำไมเขาไม่มาเอาสักตัวเลย
เขากลัวตก
เขา
หนูกลัวมันอ่ะ อะไร เอาใหม่เอาเอาใหม่เร็วๆเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนตั้งกล้องมา
เหมือนเขามาเร็วมาก
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  โอ้แผลตัวมา
เอาแล้วนะเข้ามาดิ
เฮ้ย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 เขาเจ็บ
เอ๊ะทำไมเขาเอาแล้ว นี่ไปแล้ว ทำไมบางทีเหมือนเขาชะลอแบบเหมือนเขาจะตกอ่ะเขามาไวไง เนี่ย เนี่ยเขาบินมาไวแล้วเขาชะลอเอ้ย เอ้ยมาดูใกล้ๆดิเกิดไม่ต้องกลัว นี่เหรอนะเขาจะชะลอเห็นไหม ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ นกก็กำลังจะกลับรัง
อันนี้คือนก นะครับเราจะกลับกันแล้วนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ